คุณลงลงข่าวนะบอกว่าจะถ้าหากว่าไม่ขอโทษจะพาใครไปสามร้อยคนไปที่บ้านของเขาจริงไหมฮะ
ถ้ารวมตัวกันจริงเยอะกว่านั้นที่คนที่รักตุ๊กตาจริงๆ
นี่
เอางี้เอางี้เอาเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลย
อ่ะ เราจะเคลียร์ง่ายๆว่ะตอนนี้
จะเอาไงจะเอาไงเอาจากขอโทษแล้วกัน
นะครับ คุณโสเภณีก่อนเลยเขา
ค่ะ
ขอโทษแล้วกัน
จะขอโทษคุณแล้ว
อืม
และคุณจะเรียกค่าเสียหายเขายังไงครับ
เอามาพันหนึ่ง พันหนึ่ง
พันหนึ่งแล้วจบเลย
จบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากเรียกสามสิบล้าน
เขาเอาพันเดียว
กูถามจริงมึงเดือดร้อนขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวใครงง
ถ้าเดือดร้อนก็ต้องไปดิ้นแล้วที
ถ้าเดือดร้อนต้องไปดิ้นหมายถึงว่าร้อน
ดิ้นรนเดือดร้อน
เออ หนึ่งพันบาทครับ
ค่าปรับหรือค่าบริการ
นี่ก็ดูถูกอีกแล้ว มึงยังไม่เคยให้กูสักบาทเลย
เอาเดี๋ยวเขาจะให้ทำไมเขาชาวญี่ปุ่น
ค่าบริการพันก็แพงไป
เฮ้ยนี่โอ้โหนี่คุณ
ฮะ
อย่าดูถูกผู้หญิงครับไม่ได้ครับ
แดกนี่นี่อีกข้อหาหนึ่งแล้ว
อะไร
หมิ่นประมาทดูถูก
โอ้โห
แหมหัวกฎหมายแล้วนะคุณ
นี่อย่างเงี้ยกูไม่ได้
ดูถูกด้วย
กูไม่ได้ดูถูกกูเหยียบย่ำเลยเนี่ยมึงเรียกพันหนึ่งเนี่ยสามร้อยจบไม่ต้องพูด
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่สามร้อยเหรอ
กูมีเยอะกว่านั้นแต่กูให้ได้เท่านี้จริงๆ
ขอให้ตามคุณภาพสินค้า
เออ จริงๆกูมีเยอะกว่านั้น
คุณโสเภณีเนี่ยถือว่าจบแล้วเรื่องราวของคุณโสเภณีไม่มีการฟ้องกันแล้วนะครับ
เราเป็นลูกผู้ชายอ้าวขอโทษขอโทษ
ขอโทษอ่ะขอโทษแล้ว
อ่าจ้ะ
จบนะจบนะ
พร้อมกับเงินสามร้อยบาท
จบ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้นกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ